At Night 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 At Night in Love โดยบริษัทหาดใหญ่นครินทร์จำกัด
เข้าสู่ช่วง At Night in Love ใครที่เคยสัญญาอะไรกับใครไว้ ก็อย่าลืมทำตามสัญญานะคะ ก่อนที่เขาคนนั้นจะเสียใจ เพราะรอคำสัญญาของคุณอยู่ เรื่องราวใน At Night in Love ค่ำคืนนี้ขอบอกว่าเศร้ามากๆ เตรียมกระดาษทิชชู่ไว้เลยดีกว่าค่ะ คนฟังเคยเห็นคนตาบอดเดินไปเดินมาไหมคะ และก็เคยคิดไหมคะ ว่าคนตาบอดเหล่านั้นทั้งผู้หญิงและผู้ชาย เขาจะมีความรักบ้างหรือเปล่า แต่วันนี้เราไม่ได้พูดถึงหัวใจของคนตาบอด แต่เราพูดถึงหัวใจของคนที่รักผู้หญิงคนหนึ่งอย่างสุดซึ้งค่ะ มีเด็กสาวตาบอดคนหนึ่ง เกลียดตัวเองที่มองอะไรไม่เห็น เธอเกลียดทุกคน ยกเว้นแฟนหนุ่มของเธอ วันหนึ่ง เธอบอกกับเขาว่า ถ้าเธอมองเห็น เธอจะแต่งงานกับเขา แล้ววันหนึ่ง โชคก็เดินทางมาถึง มีคนบริจาคดวงตา เธอจึงมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง รวมทั้งแฟนของเธอด้วย เขาจึงถามเธอว่า ตอนนี้เธอมองเห็นแล้ว เธอจะแต่งงานกับฉันไหม เด็กสาวตกใจมากที่เห็นว่าแฟนหนุ่มของเธอนั้นตาบอด เธอจึงตอบแฟนหนุ่มไปว่า ขอโทษนะ ฉันแต่งงานกับเธอไม่ได้หรอก เพราะเธอตาบอด ก่อนที่เขาจะจากเธอไป เขาบอกกับเธอว่า งั้นช่วยดูแลดวงตาของฉันให้ดีก็แล้วกัน และแฟนของเธอก็จากไปทั้งน้ำตา ด้วยหัวใจของชายหนุ่มที่มีต่อคนรัก ไม่ว่าเขาจะตาบอดหรือเป็นยังไง มีข้อเสียปมด้อยมากแค่ไหน แต่เมื่อดวงใจที่เขารักหมดใจ ยอมเสียสละทุ่มเททุกอย่าง แม้กระทั่งดวงตา เพื่อจะทำให้เขาได้อยู่ใช้ชีวิตคู่กับหญิงสาวตาบอดคนนั้น แต่สิ่งที่ได้รับคือความผิดหวังจากการสัญญาของหญิงสาวนั่นเอง เรื่องราวที่เล่าในวันนี้ เชื่อว่าหลายๆคนคงจะสะอึกอยู่บ้างนะคะ ว่าเราเคยสัญญากับใครไว้หรือเปล่า ถ้าเราทำไม่ได้ตามที่เราสัญญา อย่าสัญญากับใครเลยนะคะ <laughs> แต่เขาบอกว่าคำสัญญาจากคุณอัมมี่ที่จะเปิดเพลงเพราะๆให้ฟังในทุกค่ำคืน นั่นแหละเป็นคำสัญญาที่จริงใจโดยพวกเราอินดี้ทีมทุกๆคนค่ะ
At Night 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 At Night in Love เติมรักกับบ้านคุณภาพ โดยบริษัทหาดใหญ่นครินทร์จำกัด
ก็เคยสัญญา เป็นม่านเป็นไม้ ก็เคยสัญญา ช่างพูดง่ายได้ บอกอย่างนั้นบอกอย่างนี้ ไม่มีท่าทีอื่นใด ว่าจะรู้สิ่งเหล่านั้น ถึงวันก็สายเกินไปก็เคยสัญญา ก็ว่ารักกัน ก็เคยสัมพันธ์ ก็มันก็ไม่ ก็เธอนั้น บอกกับฉัน รักกันเป็นอันเข้าใจ ไม่เคยคิด ไม่เคยถามเพราะความที่ฉันมั่นใน รักเธอ ก็บอกกันสักคำ จะได้ทำใจ ก็บอกกันสักคำ จะได้จำไว้ ว่าสิ่งนั้นสิ่งที่ฉัน ให้ความสำคัญกับใคร ต่อแต่นี้ไม่มีเหลือ ไม่มีแม้ความเข้าใจ สัญญา เวลาเปลี่ยน ใจคนเปลี่ยน ช่างก็ไร ใจหนอใจคน เคยเคียงคู่ ลองคิดดู จะรู้บ้างไหม ก็บอกกันสักคำ จะได้ทำใจ ก็บอกกันสักคำ จะได้จำไว้ ว่าสิ่งนั้นสิ่งที่ฉัน ให้ความสำคัญกับใคร ต่อแต่นี้ไม่มีเหลือ ไม่มีแม้ความเข้าใจ ในสัญญา